ในส่วนของเราเนาะ
นี่นะคะ
ทางแม่บ้านก็ไปแม่ครัว
ใช่ เราก็อันนี้ให้ผู้ชายเขาทำ
นี่ผู้ชายเขามีเยอะวันนี้ เพราะว่าเขามาส่ง
โอ้ผู้ชาย โอ้เขาเอาเต็นท์มาส่งพอดีบ่
ถึงที่เลย
โอ้เขามาส่งเต็นท์
<laughs> เขาบอกว่าไม่ต้องเอาลงจากรถเอามาที่
อ๋ออันนี้มาส่งเต็นท์
<laughs> มาจากบ้านงานแล้ว
บ้านงานบ้านน้องข้าวหอมนะบ่
ใช่ก็เลยเอามานี่เลยเขาก็เลย
โอ้นี่นะคะ
มาช่วยกลางเลย
พอดี
<laughs> พอดีเลยมาช่วยกลางเลยก็เราก็
โอ้นะคะเก็บงานจากบ้านน้องข้าวหอมนะ
ใช่
ก็เลยมาต่ออยู่ที่อนามัยบ้านเราเลยนะทุกคนพรุ่งนี้จะมีงานนะ ก็ ไม่ใช่งานอะไรหรอกทุกคนพอดีนะคะ เพื่อนเนาะ จะเลี้ยงส่งคุณหมอนะคะผูกแขนเนาะเป็นประเพณีของบ้านเฮานะ
แมน
เวลาที่หมอมาเราก็ผูกแขนต้อนรับเวลาเพื่อนจะไปเราก็ผูกแขนส่ง
ใช่เหมือนเดิมเพิ่นจะ
นี่นะคะผูกแขนส่งคุณหมอยาวนะคะ
หมอยาวเพิ่นก็จะไปทำหน้าที่
เพื่อนก็
ครับอันนี้ก็หลายปีหลายปีแล้วเพิ่นก็เลยอยากจะ
แมน อยากไปทำหน้าที่อย่างอื่นบ้างเนาะ
ใช่เผื่อบางทีรุ่งโรจน์
<laughs> เดี๋ยวบางทีลุงรุ่น พี่วิกชวนเราไปทำอะไรนะ
เราก็ไปทำนั่นแหละ
เดี๋ยวนะพี่วิกแป๊บหนึ่ง
ด้านหลัง นี่ก็จะเป็นหลังที่สองเขาก็ว่า3 4ด้วยนะ
เฮ้ยกลางลายแทบบ่เฮ้ย
โอ้ยเพิ่นว่างานใหญ่ <laughs> เพิ่นก็เลยจะกลางแบบสี่นี่สองหลังแล้วก็ใหญ่แล้วเนาะ
งานโอ้งานใหญ่เลยบ่ บ่ งานใหญ่ โอ้ใหญ่เราได้นี่ก็ได้
ว่าสองหลังนี่ก็โอ้โหเนาะผู้คนอันนี้จะมีนี่หลังที่สามหลังที่สามที่สี่โอ้โห
<laughs> โอ้เดี๋ยวรอดูก่อนว่าเขาจะกาง
โอ้ใหญ่แน่นอนเนาะ
กี่อัน
นี่นะคะเราก็ต้องไปทำแผนกแม่ครัว
ไปเดี๋ยวเราไปเก็บเพื่อนให้เราไปเก็บหรือไปทำอะไร
ก็เก็บของแล้วก็เตรียมแล้วก็ไปหา นั่นแหละของครัว เครื่องครัว
อ๋อเครื่องครัว
เราต้องได้ไปทำ
นี่เตรียมหัวแก๊สถังแก๊สไว้อย่างดีแล้วก็เสื่อ
นี่ก็เอามาแล้วแต่ว่าไม่พอนี่ก็ว่าไม่พอ
อ๋อบอกค่อยนะคิดว่าเขาจะขึ้นไปข้างบนนู่นนะมันจะได้ไม่หนาวนะ
ไม่ขึ้นเขาว่า จะเอานี่แหละข้างล่างนี่แหละ
บอกมันจะได้ไม่หนาวนะขึ้นข้างบนน่ะน่าจะอุ่นกว่านี้ <laughs>
เขาไม่ขึ้นเขาบอกว่าเอาตรงนี้แหละ
ปูเสื่อแล้วก็น่าจะอุ่นนะ เอ้ยหนอ พอดีเนาะเสร็จจากงานบ้านน้องข้าวหอมก็มาเพื่อนมาส่งนะคะก็เลยเอามาตรงนี้พอดีเลย พอดีเนี่ยมาช่วยเรากลางพอดีเลย โอ้กลางสี่หลังสี่หลังเลย โอ้นะคะ ใหญ่มากนะสี่หลังเลย
นี่จะบอก นี่จะบอก
เออ มีเดินหน้าเดินหน้าถอยหลัง และลินคนช่วยหนาวไหมหนาวไหมหนาวไหม ผมบางปีเบื้องเว้งอ่ะนะน่ะโน เออจะรับแล้วบ่ฮะ จะรับบ่
จะนอนพ่อมีพ่ออัน
เนี่ยฮะเตรียมงาน โอ้มีฮอดพันก็ได้ดำละ50หนึ่งเอ้ย10ขั้นแล้ว500กะ
60ไปได้เฮ้ยบัดนี้นะมันว่าเป็นปีใหม่นะเฮ้ย
บ่60แล้วบ่เฮ้ย
ตาแน่เราเห็นไฟไหม้นี่นะ60ไฟเก้ามาขาย50
อ๋อ โอ้โอ้ย1,000มันก็ มีว่าแล้ว
เฮ้ยนี่เฮ้ยเขาว่าจะซื้อไม้กวาดนะเงินงบละพันนึง ซื้อไม้กวาด
นี่ค่ะเจยก็ลงมาด้วยกันนะทุกคน เปลี่ยนไปเลยเจยใส่แว่นตา
อย่างนี้บอกภาษานั้นภาษาไม่ได้เอสแล้ว ไม่ได้ไหม โอ้ยอย่ามาภาษาเขานอนอยู่คุกนะค่ะ ภาษาเรา
ว่านี่ก็ไปยอดก็มีเห็น ตัวนี้อีเด้
<laughs>
มันแข็งมาออกแล้วนี่เนาะ บีบไปได้เนาะ แค่นี้ก็ได้ดอก แม่ แม่ กันจะจุ่มไปแล้วก็ย่านน้ำ
เออ พอแล้ว
การเลย